พระเจ้าที่รัก ขอบคุณพระองค์ที่ทรงสำแดงความเมตตาและใจกว้างขวางต่อเราใน ทุกๆวัน โปรดช่วยเราให้รักผู้อื่นเหมือนที่พระองค์ทำแม้แต่ศัตรูของเรา โปรดช่วยให้มีน้ำใจและมีใจยินดีเพื่อเราจะสามารถสะท้อนความรักของพระเจ้าแก่โลกนี้ได้ ด้วยเหตุนี้เราสามารถนำผู้อื่นมาถึงพระองค์ได้ เราอธิษฐานในนามพระเยซู อาเมน